ก็ในการวิจัยหาจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคเหตุใยหินนี่เริ่มจากการที่ไปศึกษาคลังข้อมูลสุขภาพ หรือ Health Data Center ของกระทรวงสาธารณสุขปี 2558-2559 เนี่ย ดูว่ามีการรายงานผู้ป่วยโรคเหตุใยหิน ซึ่งในนั้นก็จะมีโรคพังผืดในปอดหรือ asbestosis 1 ราย แล้วก็เป็นโรคปื้นแคลเซียมในเยื่อหุ้มปอด หรือว่า pleural plaque 1 ราย มะเร็งเยื่อเลื่อม หรือมีโซทีริโอมา 26 ราย
อาการมันที่ว่ามันเหนื่อย มันหายใจไม่ออก มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วเต็มที่แล้ว เป็นรุนแรงก็เป็นหายใจครึ่งเดียว มันไม่ใช่หายใจทั่วท้องนะ หายใจปุ๊บเท่ากับไปกักอยู่ตรงกลางไงเดินก็เหนื่อยกินก็เหนื่อย นอนก็ลำบาก นอนพลิกก็ลำบากแต่นี่เหนื่อยหมดเลย
นักวิชาการจากทั่วโลกเนี่ยลงมติกันเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเกิดพบว่าเป็นมะเร็งเยื่อเลื่อมหรือมีโซทีริโอมาเนี่ย80%สาเหตุจะเกิดจากการสัมผัสแร่ใยหิน ความรุนแรงของตัวมะเร็งเยื่อเลื่อมเนี่ยอัตราการเสียชีวิตใน 2-3 ปีแรกเนี่ยสูงมากอาจจะเป็นถึง 80-90% เพราะฉะนั้นพอเริ่มเป็นปุ๊บเนี่ยนอกจากหายใจหอบเหนื่อยแล้วก็จะเริ่มผอมลงมีอาการเจ็บปวดอะไรต่างๆจนกระทั่งถึงกับเสียชีวิตในที่สุด แร่ใยหินไครโซไทล์นี่เป็นวัตถุดิบในการผลิตกระเบื้องมุงหลังคา พวกท่อซีเมนต์ แล้วก็พวกผ้าเบรกคลัชต่างๆพวกนี้ มีอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพวกชุดพนักงานดับเพลิงกันไฟ เนื่องจากว่ามันเป็นสารที่มีความเหนียวทนทานทนความร้อน เพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่ทำงานสัมผัสกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผลิตกระเบื้องมุงหลังคาผ้าเบรกคลัชอะไรต่างๆช่างก่อสร้างมุงหลังคาที่ต้องตัดเจียกระเบื้องเนี่ยจะได้รับสัมผัสพวกนี้จากการประกอบอาชีพเข้าไป
เริ่มแรกอะผมก็ทำกับเขาก็เป็นพวกทำไม้ต่อมาก็มาทำปูนทำโครงหลังคาโครงหลังคาก็เริ่มมุงกระเบื้องกระเบื้องอันนี้มันบางหลังมันไม่ได้ส่วน มันก็ต้องตัดให้มันเข้ากันอ่ะบางทรงอ่ะตอนตัดมันก็ใช้ลูกหมูเรานี่แหละ มันก็มีฝุ่นอ่ะตัดไม่ขาด
หลังจากการได้รับเข้าไปเนี่ยประมาณสัก 20-30 ปี ถึงจะเกิดเป็นมะเร็งเยื่อเลื่อมให้เราตรวจพบได้
ประมาณอายุ20กว่า ทำมาจนอายุเริ่ม75พอป่วยก็เลิกทำ
องค์การอนามัยโลกร่วมกับองค์กรแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO เนี่ยได้ร่วมกันประกาศจุดยืนร่วมกันว่าวิธีการเดียวที่จะป้องกันไม่ให้เป็นโรคเหตุใยหินทั้งหมดเลยรวมทั้งมะเร็งเยื่อเลื่อมมะเร็งปอดเนี่ยก็คือการยุติการใช้ยกเลิกการใช้ตัวแร่ใยหินทุกชนิดรวมทั้งไครโซไทด์ด้วย
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เป็นที่ยอมรับทางวิชาการทั่วโลกว่า แร่ใยหินเป็นสารก่อมะเร็ง ที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งปอดและทางเดินหายใจ ก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตเป็นลำดับต้นๆ และเป็นภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่สูง ของประเทศไทย สถานการณ์การใช้แร่ใยหินทั่วโลกต่างเป็นไปในทิศทางเดียวกันคือการแบนหรือการเลิกใช้แร่ใยหิน ซึ่งปัจจุบันในกลุ่มประเทศอาเซียนก็เกิดเครือข่ายเรียกร้องการยกเลิกแร่ใยหิน ในภูมิภาคอาเซียน และหลายประเทศได้ประกาศยกเลิกแร่ใยหินแล้ว เช่น สิงคโปร์ บรูไน และลาว ส่วนประเทศเวียดนามจะประกาศยกเลิกในปี 2566 ขณะที่สถานการณ์ของไทยมีการนำเข้าแร่ใยหิน เป็นระยะเวลายาวนานกว่า 70 ปี ติดท็อป 10 ของประเทศผู้นำเข้าแร่ใยหินสูงที่สุดในโลก ที่ผ่านมาประเทศไทยมีเครื่องมือสำคัญ ที่สร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสาธารณะ ได้แก่สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งได้ดำเนินการโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ และภาคีเครือข่าย ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ เป็นหน่วยงานเลขานุการของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งผมดำรงตำแหน่งประธานกรรมการอยู่ ในการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 12 มีมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ เรื่องมาตรการทำให้สังคมไทยไร้แร่ใยหิน ซึ่งคณะมนตรีก็มีมติรับทราบและมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปพิจารณาดำเนินการในส่วนต่างๆ และจากการที่ผมมีประสบการณ์ ด้านวิศวกรรมเกี่ยวกับการก่อสร้างต่างๆ ผมก็ได้ตระหนักดีถึงอันตรายหรือพิษภัยของวัสดุที่มีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบเป็นอย่างดีครับ และในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผมพร้อมที่จะสนับสนุนนโยบายที่ให้กระทรวงสาธารณสุข เป็นหน่วยงานรัฐต้นแบบในการนำร่องและประกาศให้โรงพยาบาล สถานพยาบาลต่างๆ ในเครือข่ายสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่งทั่วประเทศ ได้ยกเลิกการใช้วัสดุที่มีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบในการก่อสร้างอาคาร รวมทั้งการต่อเติมหรือซ่อมแซมอาคาร แต่ให้ใช้วัสดุทดแทนที่ ปลอดแร่ใยหิน ทั้งนี้เพื่อเป็นแบบอย่างให้หน่วยงานอื่นๆ และภาคส่วนอื่นๆ เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ กระทรวงสาธารณสุขเห็นชอบและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นพลังสำคัญในการร่วมกำหนดนโยบาย และขับเคลื่อนมาตรการ ทำให้สังคมไทยไร้แร่ใยหิน ถึงเวลาแล้วครับที่ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาสังคมและประชาชน ต้องร่วมกันจับมือกันไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อสุขภาวะของพวกเราประชาชนชาวไทยทุกคนขอบคุณครับ